ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวเป็นของที่เราได้มาจากโรงเรียนนะคะ ซึ่งโรงเรียนของเรานะคะ จัดงานวันเด็กนะคะ ที่จริงมันต้องจัดวันที่สี่ แต่คือว่าวันที่สี่มันเป็นวันเสาร์ก็เลยจัดวันที่ สามนะคะ ซึ่งเป็นวันศุกร์พอดีเลยนะคะ ก็นั่นแหละ แล้วก็ได้มีการจับของขวัญด้วยนะคะ ก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าเราได้อะไรมาค่ะ เราก็ได้อันนี้มานะแค่แดงก็คือมันโรงเรียนเรามันมีของขวัญตั้งเยอะตั้งแยะอะคืออย่างเช่นจักรยาน อะไรประมาณนั้นนะนะ ตอนนี้นะคะเราได้เป็นกระปุกอะใช่ปะเออกระปุกนะคะ กระปุก นี่นะเป็นลายดอกไม้ต่างๆ สวยมากเลยนะคะ แล้วก็แพ็กเกจสวยมากชอบมาก ถึงแม้จะไม่ได้แบบของที่แบบ ยังไงแบบ ดีก็ยังได้ของมาเนาะอาจจะพูดไม่ค่อยเข้าใจนี่นะคะด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมารีวิวแยกอีกทีนะคะ ต่อไปนะคะอย่างที่สองนะคะ คือเราจับของขวัญแล้วได้อันนี้ใช่ไหมแล้วพอเดินไปอีกทีแล้วเขาก็จะให้อันนี้มาแค่แดนเป็นเอ่อขนมเนาะประเทศอะไรไม่รู้อะประเทศอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน ลืม อันนี้ก็เขาเขียนว่าปลาหมึกทอดกรอบรสมายองเนสนะคะ มินิอิกะโกโรโมะมายองเนส flavor ตรามารุอิสุนะคะ นี่อ่านได้เลยไม่ไม่ใช่ดิรุอิสุเนาะนี่ตรงนี้เราอ่านตรงนี้สองบรรทัดนี้นะนี่ด้านหลังก็ อันนี้ก็จะเป็นวิธีทำใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันใช่วิธีทำหรือเปล่า หรือว่ากินได้เลยน่าจะกินได้เลยนะนี่เป็นปลาหมึกทอดกรอบสีเหลืองนะ สีเพี้ยนได้ไหมสีส้มเปล่าไม่รู้นะคะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นแค่แดนนะคะ เราอันนี้นะคะ เราได้มาตอนเที่ยง อันเนี้ยคือมันอาจจะแบบยังไงอะแบบบาบาบาแล้วกันเนาะคือพูดไม่ออก นี่นะได้เป็นรสเผือกนี่มันจะเขียนคำว่าเผือกตรงนี้ นี่นะเอ้ยไม่ใช่รสเผือกกลิ่นกลิ่นกลิ่นเผือกนะคะ เห็นไหมตรงนี้ เนี่ยค่ะ น่ารักมาก ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น ทาแรนเป็นอะไรอ่านไม่ออกภาษาอังกฤษ ช็อกกี้ รู้ไหมทำไมเราถึงรู้ เพราะว่ามันมีภาษานี้ ถ้าเราตั้งใจอ่านแล้วก็อ่านออก นี่นะ คือ ต้องขอโทษด้วยนะคะ คือมันเหลวแล้ว คือเราอะ เอาวันนี้ไปด้วยคุณครูเขาให้เอาแบบจานชามไปไง แล้วเราก็ใส่ถุงนี้เอาไว้ใช่ปะแล้วเราก็แบบไว้แบบตรงที่มันมีแดดแล้วมันก็เหลวหรือเปล่าไม่รู้อะเราว่ามันน่าจะเหลวแบบเลอะเทอะเลย จินตนาการเอาเอง ในนี้มันน่าจะเหลว ก็เดี๋ยวรีวิวแยกนะ ขนมเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน อันนี้ก็ไม่เคยกินนะคะ ตรงอันนี้ก็ไม่เคยกิน ต่อไป ยังมีอีกนะ ก็จะเป็นน้ำส้ม น้ำส้มนี้นะคะ ก็ยายกินไปนะ กินไปประมาณนี้ ที่จริงมันจะ ที่จริงมันจะเต็ม ที่จริงมันจะเต็มเลย ต่อไปนะคะ อย่างสุดท้ายก็จะเป็นน้ำสตรอเบอรี่นะคะ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ นี่นะมันก็จะเขียนว่าน้ำสตรอเบอรี่ตรงนี้ด้วย นี่นะคะ นี่มันเป็นรูปสตรอเบอรี่ อันนี้มันไม่เย็นนะ ร้อนมาก ไม่ มันก็ไม่ได้ร้อนนะ มันอุ่นๆ น้ำอ่ะ เพราะว่า อย่างที่บอกเราเอาไว้ตรงที่มันมีแดด คือเราขี้เกียจเดิน นะ น้ำนะคะ ก็ประเภทน้ำก็จะมีสอง ประเภทขนมแบบนี้ มีสาม ที่จริงแบบมันมีหลายอันนะ แต่เราแค่มาแค่สามอัน ที่จริงมันเรามาสี่อัน แต่ว่าเรากินขนมเลอันนี้ไปแล้ว ค่ะ โอเคนะคะ ก็ ขอไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กันด้วยนะคะ ก็บ๊ายบาย อย่า dislike กันล่ะ กระแตเวอร์ มันเรากระแต ไอ้กระแตเนาะ ก็แบบ วิดูดิ บ๊ายบาย บ๊ายบาย